ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Living Bo Channel นะคะ วันนี้โบจะมารีวิวเครื่องชงกาแฟแคปซูลนะคะ ที่มีความมินิมอลสุดๆเลยนะคะ ดีไซน์น่ารักเอามากๆเลยนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ illy ค่ะ ก็แบรนด์ illy นะคะ เป็นแบรนด์ของประเทศอิตาลีค่ะ และรุ่นที่จะนำมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนั่นก็คือรุ่น y3.3 นะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงจากรุ่น y3.2 เพียงเล็กน้อยนะคะ รุ่นนี้มีด้วยกันอยู่ 4 สีนะคะ นั่นก็คือสีขาว สีดำ สีแดง แล้วก็สีฟ้านะคะ ส่วนที่โบเลือกมานี่ก็คือสีขาวนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะแต่งห้องสไตล์มินิมอลนะคะ ก็เลยอยากให้ห้องมีความขาวๆ clean ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยค่ะ แต่โบก็ได้ทำการแกะกล่องดูความเรียบร้อยภายนอกแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลองชงกาแฟเลยนะคะ ก็กล่องก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดมาก็จะมีกล่องอยู่ข้างในอีกกล่องหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกล่องของตัวเครื่องนะคะ รุ่นนี้จะเอาออกมายากนิดนึงนะคะ เพราะว่าโบเคยเห็นรุ่น y3.2 นะคะ ที่มี ที่ดึงขึ้นนะคะ จากตัวกล่องสีดำอันเนี้ย มันก็จะทำให้เราดึง กล่องออกจากกล่องง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวขอเอาออกจากกล่องแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้ว นี่นะคะ สีเขาจะมีสีตามนี้เลยนะคะ สวยไหมคะทุกคน มินิมอลสุดๆเลย แล้วก็จะมีคู่มือนะคะ มีใบรับประกัน ใบรับประกันนี่คือ 2 ปีนะคะ จากทางบริษัท ก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ แล้วก็ มีของแถมให้ด้วย บัวซื้อมาตอนช่วงวันแม่นะคะ แล้วเขาลดราคาจาก 4,900 บาท ลดให้ เท่าไหร่ไม่แน่ใจเดี๋ยวนะ น่าจะประมาณ 150 หรือว่า 200 นี่แหละค่ะ แล้วก็แถมนี่นะคะ เป็นแคปซูล ที่สำหรับเอาไว้ชงกาแฟนะคะ 1 กระป๋องจะมีด้วยกัน 21 แคปซูลนะคะ ก็ได้มาทั้งหมด 42 แคปซูล ค่ะ ก่อนที่เราจะมาดูตัวเครื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคู่มือกันก่อนเลย คู่มือจะไม่มีภาษาไทยนะคะ ค่ะ และที่โบบอกว่าเครื่องนี้ต่างกับรุ่น y3.2 ยังไงนะคะ นั่นก็คือถ้าเป็นรุ่น y3.2 นะคะ จะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ส่วนรุ่น y3.3 นะคะ การเปิดก็คือการกดปุ่มนี้นะคะ ค้างไว้ 2 วินาที แล้วก็ส่วนการปิดก็คือการกดปุ่ม 2 ปุ่มนี้พร้อมกันค้างไว้ 2 วินาทีเหมือนกันนะคะ เจ้าเครื่องนี้มีความดันอยู่ที่ 19 บาร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่บรรจุแคปซูลลงไปนะคะ ดันให้สุดนะคะ ตัวนี้ก็จะลงมาเพื่อทำการใส่แคปซูลลงไปในนี้นะคะ แล้วก็ปิด มันจะเป็น2ขั้นนะคะ ปิดตัวนี้ลงไปก่อน แล้วก็ปิดตรงนี้ลงไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นที่สำหรับวางแก้วเล็กนะคะ เป็นพวกเอสเปรสโซ่ช็อตนะคะ ถ้าเป็นแก้วที่มีความสูงมาหน่อยก็คือให้วางตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ถอดล้างได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่บรรจุแคปซูลที่ใช้แล้วสามารถบรรจุได้ 10 แคปซูลนะคะ ตัวนี้ก็จะทำกาแฟได้อยู่ 2 ประเภทนะคะ ก็คือเอสเปรสโซ่ช็อตแล้วก็เป็น lungo นะคะ lungo นี่ก็คือจะมีปริมาณน้ำที่เยอะหน่อยนึงนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแทงน้ำนะคะ สามารถถอดออกได้นะคะ เติมน้ำก็เติมลงไปในนี้ ความจุของน้ำก็อยู่ที่ 750 มิลลิลิตรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชงกาแฟกันเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้สัญญาณไฟหยุดนิ่งก่อนนะคะ โบจะไม่ทำการคลีนเครื่องแล้วนะคะ เพราะว่าทางบริษัทเขาทำการคลีนเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นเครื่องที่พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ตอนนี้เครื่องก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ขนาดแค่เปิดกระป๋องกลิ่นหอมมากเลยทุกคน อันนี้เดี๋ยวโบจะลองทำเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตก่อนนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ นี่นะคะก็จะ มีครีมาของกาแฟออกมาด้วยนะคะ ทุกคนคะนี่จะเป็นการดื่มเอสเปรสโซ่ช็อตโดยที่ไม่เติมอะไรครั้งแรกของโบเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดู ว่ามันจะมีรสชาติแบบไหนนะคะ มันเป็น กาแฟที่คั่วกลางนะคะ ก็จะมีความเปรี้ยวของกาแฟนะคะ เดี๋ยวโบจะลองทำเป็นลาเต้ดูนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โบด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย